แม่มาเปิดดูตู้เย็นเมื่อสักครู่นี่เหม็นมาก ไอ้ยักษ์ แม่มาเปิดดูตู้เย็นเมื่อกี้นี่ทำไมไม่กินของในตู้เย็นให้หมด แล้วทำไมต้องกินของนอกตู้เย็นก่อน พอมันหลายวันไปมันก็เป็นขยะสิลูกฮะ ทำไมไม่รู้เรื่องดีแต่ครับ
ล้างแล้ว
เอออันนี้ล้างแล้วนี่เห็นไหมคะนี่ล้างแล้วหอมกลุ่นเลยทีนี้เนี่ยลูกเห็นไหม ตู้เย็นมันต้องเป็นตู้เย็นไม่ใช่ขยะเข้าใจไหมคะ ไม่ใช่เอาไปกองสุมกองสุมรวมกันไว้ทีนี้ก็เอาอย่างอื่นเข้าเขาต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่แม่ถึงบอกว่าให้มันมีเวรประจำวันไม่ว่าจะเป็นถูพื้นเก็บขยะดูแลตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ไม่ใช่ขอบ ขอบ
เอาเขาได้ไหมล่ะ
อืมเอาเข้าไปลูก เอาเข้าไป อันนี้นี่แล้วก็จะเปิดเอ่อ ไอไอเครื่องเครื่องเครื่องแกงทั้งหลายเนี่ย ดูใบมะกรูดสินี่โอ้โห มีมาเป็นตันๆเลย กะหล่ำทำไมไม่ผัดสักทีอะลูกกะหล่ำปลี นี่ไง
ผัดแล้วครับมันเหลือครับ
อืม นี่ไงพริก พริก เออ นี่ไง พริกนี่ทำไงล่ะเนี่ย พริกนี่ยังดีทุกเม็ดอยู่ใช่ไหม นี่อยู่มันต้องมัดนี่ลูกไม่ให้เอ่อน้ำเข้าไปมันถึงจะไม่เน่า เขาถึงเวลานี้เขาถึงมีมัดมัดมัด โอ้โห แม่ว่านี่ แม่ว่าอาหารพวกเธอคงจะอร่อยเหาะ ไม่ใช่อร่อยธรรมดานะลูกอร่อยเหาะทำไมเหรอ ก็ดูตะไคร้สิคะ เขากินตะไคร้เขียวๆตัวเองก็กินตะไคร้เหลืองๆ เออ อันนี้อะไรนี่ขึ้นช่ายเขากินขึ้นช่ายเขียวๆก็กินขึ้นช่ายเหลืองๆโอ้ดีมากเลยดีมากผักบุ้ง ผักบุ้งเขากินผักบุ้งเอ่อ ซื้อมาแล้วผัดเลยอันนี้ต้องข้าม ต้องกินผักบุ้งเหี่ยว มันเยอะเกินไปค่ะไอ้ที่พูดนี่เยอะเกินไปแล้วบริหารจัดการในตู้เย็นไม่ได้ต้องกินของซื้อมาใหม่ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะลูก นะคะ
เอาใส่ถุง
อะไรเนี่ยกับใบกะเพราเหรอนี่โค้ด โอ้ยตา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 ยใบกะเพราสามชาติอมตะนิรันดร์การ ไอ้ต่อไปนี่คั่วให้มันเป็นผงใบกะเพราเพรา คั่วให้มันเป็นผงใบกะเพราอ่ะ แม่ไปล้างมือที่ไหนนี่
ล้างหน้าไอ้ เดี๋ยวบ้านล้างหน้าแม่ล้างมือ